พี่หมูระวัง
เออคือว่าผมขอ
ซื้อใบขับขี่มาเหรอ ถึงได้เป็นพวกขับรถไม่ดูทางอ่ะ
อ๋อ สาวบ้านนอก ไม่แปลกใจเลยที่พูดจาแบบนี้ใส่ผม ผมเดี่ยวครับ
ฉันฟ้าค่ะ
เออฟ้า
ว่าไงพี่หมู
ทำไมจู่ๆแกอยากทำธุรกิจกับคนกรุงเขาได้ล่ะ ปกติแกปิดกั้นจะตาย อยู่แต่กับวัวกับควายในคอก
ฟ้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่หมู อยู่ดีๆ ฟ้าก็อยากร่วมโปรเจกต์กับคุณจุ๋มขึ้นมา อาจเป็นเพราะโปรเจกต์นี้น่าสนใจมั้งพี่หมู
จ้าจ้า ชวนพี่เข้ากรุงเป็นเพื่อนแล้ว เลี้ยงข้าวพี่ด้วยนะ
ได้เลย ส้มตำไก่ย่างเนาะ
อืม กินได้หมดแหละ
อะไรอ่ะ คุณเดินทางมาเจอเนื้อคู่แล้ว อะไรเนี่ย
วิ ฟ้า หรือว่าแกจะได้แฟนเป็นหนุ่มกรุงเทพ
บ้าเหรอพี่หมู แค่กระดาษใบเดียว แล้วอีกอย่างนะ ที่นี่ฟ้าก็ไม่รู้จักใครเลย จะไปมีฟงมีแฟนได้ยังไง
กันแน่จริงหรือป่ะ
จริงๆ ไป
อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกแอบคิดอะยายฟ้า
เฮ้ยหมา
โอ้ยยายฟ้ามันอบอ้าวอะไรขนาดนี้เนี่ย
พี่หมูระวัง
เฮ้ยนึกว่าจะเหยียบน้องซะแล้ว
โอ๊ย ฟ้า นี่นาย ขับรถภาษาอะไร ไม่เห็นคนหรือไง
เออ เออคือว่าผมขอ
ซื้อใบขับขี่มาเหรอ ถึงได้เป็นพวกขับรถไม่ดูทางอ่ะ
อ้าวคุณทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ
ทำไมจะพูดไม่ได้
ฟ้าใจเย็นๆอย่าไปมีเรื่องกับคนเมืองกรุงเขาเลย
ฟ้าไม่สนหรอกนะพี่หมู คนต่างจังหวัดแล้วมันทำไม ฟ้าไม่กลัวหรอกนะ
อ๋อสาวบ้านนอกไม่แปลกใจเลยที่พูดจาแบบนี้ใส่ผม
นี่นาย
ฟ้าพี่บอกให้ใจเย็นๆไง เขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอก
ฟ้าไม่เย็นหรอกนะพี่หมู เพราะว่าเขาว่าฟ้า
ฟ้า ผู้หญิงอย่างคุณนี่ไม่น่าชื่อฟ้าเลยนะครับ เพราะชื่อมันตรงข้ามกับกิริยามารยาท
หืมนี่นายไป
ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ผมขอโทษคุณคนเดียว คนอื่น ผมไม่ขอโทษ
เดี๋ยวนะ จะไปไหนไอ้บ้า ไอ้ผู้ชายนิสัยไม่ดี ไอ้เศษฟาง ไอ้ใบไม้แห้ง ไอ้เมกุจี้ในกองขี้ควาย ถ้าผู้หญิงคนไหนได้นายเป็นแฟนนะ ผู้หญิงคนนั้นก็สมองกิ้งกือแล้ว
โอ้ยพอแล้วยายฟ้า
ขอบคุณคุณฟ้ามากเลยนะคะที่เดินทางมาหาจุ๋มถึงที่ เรื่องโปรเจกต์ที่เราคุยกันไว้คุณฟ้าโอเคแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณจุ๋ม ฟ้าตกลงที่จะทำโปรเจกต์ร่วมกับคุณจุ๋มค่ะ
โอเคค่ะ วาลิน
คะคุณจุ๋ม
เดี๋ยวพาคุณฟ้ากับคุณลูกหมูไปนั่งรอหน้าห้องประชุมนะ ฉันขอเคลียร์ธุระแป๊บเดี๋ยวฉันตามไป
ได้ค่ะคุณจุ๋ม เชิญค่ะ
เดี๋ยวจุ๋มตามไปนะคะ
ค่ะ นั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
อย่าแตะต้องข้าวของของบริษัทนะคะ เพราะทุกชิ้นมันแพง เพราะถ้ามันเสียหาย คนบ้านนอกอย่างพวกคุณ คงต้องขายวัวขายควายมาจ่ายค่าชดใช้อะค่ะ
พวกเรารู้แล้วค่ะ พวกเราจะนั่งเฉยๆค่ะ
ดีค่ะ พูดง่ายๆ จะได้ไม่ต้องร้าย มันนอกแบบนี้จะมีเงินลงทุนโปรเจกต์จริงเหรอ
อ้าวคุณวา
สวัสดีค่ะคุณเดียว เพิ่งเข้าบริษัทเหรอคะ
ใช่ครับแล้วนี่คุณแม่อยู่ไหนเหรอ
อยู่ข้างบนค่ะ คุณเดี่ยวรับกาแฟไหมคะ เดี๋ยววาไปชงให้
อ๋อไม่อะครับผมไม่ดื่มกาแฟ
ลืมได้ไงเนี่ย คุณเดี่ยวไม่ดื่มกาแฟนี่หว่า
นาย
นี่เธออีกแล้วเหรอเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยอ๋ออย่าบอกนะว่าแอบตามฉันมา
ใครอยากจะตามนายไม่ทราบ เวรกรรมของฉันมากกว่า อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยค่ะ
เหรอถ้าคุณไม่ได้ตามผมมาแล้วคุณมาที่บริษัทผมได้ไง
ที่นี่บริษัทคุณเหรอคะ
บริษัทคุณแม่ผมครับแต่ผมเป็นทายาทคนต่อไป
แล้วไง ก็ฉันเป็นแขกของที่นี่ ไม่เชื่อถามคุณวาได้
จริงเหรอครับคุณวา
ใช่ค่ะคุณเดียว
เห็นไหม นายต้องต้อนรับฉัน
โอเค ผมต้อนรับคุณก็ได้ ผมเดี่ยวครับ
ฉันฟ้าค่ะ นี่นายกวนประสาทฉันเหรอ
อะไร ผมทำอะไรผิด
ถ้านายทำให้ฉันไม่พอใจ ฉันยกเลิกโปรเจกต์ได้เลยนะ
ก็ยกเลิกเลยสิครับ บริษัทผมไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้ว
นายท้าฉันเหรอ
ฟ้า
ใช่ครับ ผมท้า
ได้
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ตาเดียวมีอะไรหรือเปล่า
คุณจุ๋มมาพอดีเลยค่ะ ฟ้าขอยกเลิกโปรเจกต์นี้ทั้งหมดเลยค่ะ
อะไรนะคะคุณฟ้า ยกเลิก
ใช่ค่ะ เพราะลูกชายของคุณจุ๋มทำตัวไร้มารยาทกับฟ้า
แต่เดียวทำอะไรของแก คุณฟ้าคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ อย่ายกเลิกโปรเจกต์ของเราเลยค่ะ
ไม่ค่ะ ฟ้าตัดสินใจแล้ว
ขอตัวนะคะ
พี่หมู ไปกลับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดีเหรอ
ดีค่ะ ไปกันเถอะ
มามามา ยีฟ้า
ไปค่ะอย่าไปสนใจ
ไม่ง้อหรอก
ตาเดียว แกทำอะไรของแก พูดจาแบบนั้นได้ยังไง ทำเป็นเด็กไม่รู้จักโต
คุณแม่ คุณแม่ว่าผมเหรอครับ
นั่นสิคะ ว่าคุณเดี่ยวทำไม คุณเดี่ยวไม่ผิดนะคะ ว่าเห็นยายบ้านนอกนั่นมันกวนประสาทคุณเดี่ยว ให้ยกเลิกโปรเจกต์ไปไม่เป็นไรหรอกค่ะ
คุณแม่ครับ คุณแม่ไม่ต้องคิดมากนะครับ ถึงเขาจะยกเลิก ผมก็หาคนอื่นมาร่วมลงทุนได้
ไอหาแล้วมันหาได้ แต่คนที่มีทุนเยอะ แถมจริงใจอย่างคุณฟ้ามันหายาก แกรู้ไหมว่าโปรเจกต์นี้ สามสิบล้านเลยนะ
สามสิบล้าน
สามสิบล้าน เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณจุ๋ม
ใช่ ไม่รู้แหละ ถ้าแกเห็นแก่แม่ แกก็ต้องไปขอโทษคุณฟ้า
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับคุณแม่
ไม่ผิดก็ขอโทษได้ รีบตามไปเลยนะ ทำยังไงก็ได้ให้เขาเปลี่ยนใจ
คุณแม่
ไปลูก
ก็ได้ครับ
ผู้ชายอะไร ปากร้ายชะมัดเลย ผู้หญิงคนไหนได้เป็นแฟนนะ โชคร้ายแน่นอน
แหม่ฟ้า แกก็ไม่เบา ระวังนะ เขาบอกว่าเกลียดอะไรก็จะได้แบบนั้น อุ๊ย หรือว่ากระดาษเมื่อเช้า เนื้อคู่แกจะเป็น
ไม่มีทางอ่ะพี่หมู ไม่มีทางเด็ดขาด
ก็ไม่แน่นะ
พอเลยพอเลย เขินเหรอ ไม่อ่ะ
คุณฟ้า คือว่าผมจะมา
จะมาขอโทษเหรอ ฉันไม่ยกโทษให้หรอก
เออ คุณเดียว นั่งก่อนดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ไม่เห็นพี่ไม่เห็นอะไรเลยนะไม่เห็นเลย
เอ่อ ที่ผมมา ผมแค่จะมาขอโทษ ไม่คิดว่ามันจะ
ไม่ต้องพูด พี่หมูกลับ
เดี๋ยวก่อนฟ้า มีสารต่อเหรอ
หมู
คุณจุ๋มคะ อย่าไปต่อว่าคุณเดี่ยวเลยนะคะ ว่าสงสารคุณเดี่ยว ดูสิคะ ไม่ค่อยกินข้าวกินปลา วันๆเอาแต่นั่งเหม่อลอย เอาแต่โทษตัวเองอยู่แบบนี้
ฉันไม่โกรธลูกแล้ว เดี๋ยวลูก
ครับคุณแม่
ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะลูก ช่างมันเถอะ แม่ไม่โกรธหนูแล้ว
ไม่รู้ว่าป่านนี้ เขาจะเสียความรู้สึกไปมากน้อยแค่ไหน
ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะ
คุณฟ้า คุณฟ้ามาหาจุ๋มมีอะไรหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะคุณจุ๋ม ฟ้าจะมาบอกว่า ฟ้าขอร่วมทำโปรเจกต์กับคุณจุ๋มอีกสักรอบได้ไหมคะ
ได้สิคะ ได้เลยไม่มีปัญหา
อ้าวฟ้า พูดให้หมด มีเรื่องอะไรอีกถึงได้มาถึงที่นี่
นี่ นาย ฉันอยากจะมาขอโทษนายด้วยนะ ฉันเองก็ปากร้ายใส่นายเหมือนกัน ฉันขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรครับ แค่คุณหายโกรธผมก็พอแล้ว
รายนี้เขาหายโกรธตั้งแต่จุ๊บแก้มแล้วค่ะ แต่เขาดึงเชิง ปากแข็งบ่นคิดถึงคุณเดี่ยวทุกวันเลยค่ะ
พี่หมูพอแล้ว
อะไร คิดถึงอะไร คุณเดี่ยวเขาไม่ชอบสาวบ้านนอกหรอกค่ะ
ชอบครับ ผมชอบคุณฟ้า เขาน่ารักดี น่ารักแบบแปลกๆ น่ารักแบบพิลึกพิกล แต่รวมๆแล้วมีเสน่ห์ดีครับ
แน่แน่ ยิ้มแก้มปิเลยนะยายฟ้า
คุณฟ้าครับ ถ้าไม่รังเกียจ เราลองมาทำความรู้จักกันดูไหมครับ
ค่ะ ตกลงค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน